มันเลยฝากเงินมาซื้อใหายฝาก
เราฝากมาทุกเดือนบ่อยเลย
เอาไปน้ำอือหงแล้วหงแล้วไปหนองบกแล้วเอาฮ่าฮ่าฮ่าจะเข้าไปเอาเงินน้ำอือหงแล้วก็เอาใหายเธอหาพันเธอหาหาที่พัน
อืม แฟนละ
<laughs> บ่มีป้าเลยมีผัวประของมีสามคนเลย
สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องหล้าน้อยนิพนธ์เด้อจ้า แล้วมื้อนี้หล้าน้อยก็มีนัด นี่มีนัดกับสาวหาผัวมือก่อนนะทุกคนสาวหาหั้นนะทุกคนก็ยังบ่ฮู้ดอกว่าเราเป็นไผเราเรามาเอิ้นข่อยข่อยตกใจเบิดเอิ้นหล้าน้อยอยู่หน้าหัวคันไดว่าหล้าน้อยหล้าน้อยมีแนวสิเว้าว่าซั่นแล้วก็เลยออกมาหาเพิ่นเพิ่นบอกว่าเพิ่นอยากได้เครื่องนุ่งจากหล้าน้อยซี้นะเพิ่นเห็นเราไปมาดูแล้วเพิ่นเห็นแบบเพิ่นสนใจซั่นซะเพิ่นอยากได้เครื่องนุ่งจากหล้าน้อยหล้าน้อยก็เลยมื้อนี้นี่ อึบ ท่อนไปได้ธงยางหนึ่งเพื่อสิไปให้เพิ่นเนาะเพราะว่าเพิ่นเป็นแบบสาวโสดอยู่คนเดียวหั้นนะนี่เตรียมพร้อมกันแล้วไปกันเลย นี่ทุกคน ตอนนี้ก็คือ ออกจากเฮือนแล้วจ้า พุ่นผิงไฟอีกก็มี <laughs> หนาว มันเป็นยามหนาวแล้วก็ผิงไฟเนาะ <laughs>
เออ มีฮอดซานเลยเนาะซานน้อย
นี่จ้าไปกับสาวมุดเดอร์โคหมากนอ
สบายดีเนาะมื้อนี้ก็มาพบกับเฮายามเช้า ต้องไปหาเพิ่นแต่เช้าได้ผู้นี้ได้ เดี๋ยวเฮาสิพาไปเบิ่งเนาะว่าแม่นไผ
เพิ่นจะคือมนุษย์ล่องหนเด้อเนาะเฮ้ยบัดพ่อบัดบ่ได้
<laughs> ต้องไป แม่น
นี่ น้องมุดกับคนเอาน้องมุดจะเศร้าพุ่น
เอิ้น เอิ้นน้อง เอิ้นแท้เอิ้นว่าน้องก็ดีใจเบิดคิดว่าไปถ่ายเพลง
โอ้โห ทำอะไรยายพุธ
ไปอะไรบ้าง
ฮะ จะไปหายายหา
อืม
เห็นยังนี่เออ
บัดสิเมื่อเวียงก่อนจังสิสั่ง
จิ้มหอย
เก็บไว้อยู่ จักอันนั้น
เออหอยหอยแดงนี่ได้โลเท่าไหร่เดี๋ยวนี้นะยาย บูฮู โอ้มีความลับอีกได้บูฮูว่าซ่าน
บรรยากาศทุ่งนาแซงก็มีได้เอื้อน้อยเอ้ย
ฮะ
บรรยากาศทุ่งนาแซงเฮาสิย่างข้ามทุ่งนาแซงไปเลยมื้อนี้เนาะ
ข้ามธงไปหาสาวหาก่อน เสินมายามทงนาแสงเบิดน้อง
เราซื้อหาก็เลยต้องหาเราตลอด
โอ้ยบาดเห็นยังวะ คันไปนี่บ่เห็นเลยเห็นแล้วใดลบ
ลบเลยเฮาพุ่นแหละย่างอ้อมพุ่นแหละมา
นี่ทุกคน
หาเก็บกระดอกกระเดามาพุ่นแหละบัดนี้เอื้อน้อยเอ้ยปีนต้นกระดอกกระเดาพุ่นแหละบัดนี้
มุดยาน
ไปซื้อเครื่องซื้อของแล้วสิย่างข้ามพ้นอันนี้บ่ย่างได้ฝั่งนี้ย่างโค้งไปพุ่นพุ่นได้ผู้โค้งไปให้นั่นผู้เกี้ยวมานี่มาเส้นนี้คือเก่า
<laughs> มุดจื้อบ่ซื้อพ่นหยัง
คนผีแม่มาน
เออพ่นพ่นพี่ม่านซะพ่นพี่
เออก็เลยก็เลยย้าน จริง ๆมันก็บ่ได้มีหยังดอก
เออ
จริง ๆนะเป็นชื่อชื่อของมัน
อืม ซื้อ
ก็เลยคิดย้านพ้นอันนี้หั่นน่ะตอนคราวยังน้อย
อืมแต่ทางยังน้อยมันเป็นทางลาดอยู่นี้
อืม แม่นทางลัดเข้า
ไผคือเอาตัวออกมาลามแต่เช้าแท้เดี๋ยวนี้ กันย่านเขาตัวนี้
เออน้อยไปทางนั้นบ่ได้
มาพี่มุด มาทางนี้ซะ ทางเพื่อนเสาหานี่ก็อยากสีอยากลั่นทดน้อยหนึ่งเด้อ
ขากลับเขาจะกลับทางทางถนนใหญ่เนาะ
อืม เห็นแล้วเป้าหมายเห็นเฮือนเพิ่นแล้วขามทงไปนี่แม่ล้น
แต่บ่ฮู้ว่า
จะอยู่บ่
เป้าหมายของเฮาสิอยู่หรือบ่
<laughs>
หั่นน่ะ
ไปทางนี้ซะ
จริงๆย่างขึ้นเส้นเทิงพุ่นใดจริงๆค่ะ
ฮะ เพิ่นไปเอิ้นกันนานบ้านแตกสะแหลกขาดกันตกใจว่ามันหยัง เอิ้นไปขอเครื่องนี่แหละ มุดกันพ่อคลองเลยได้ นี่ทุกคน คลองชลประทานบ้านนาวางทงเด้ออันนี้เด้อ บ้านนาวางทงนี่ ปล่อยน้ำมาแต่เช้าเลย เพราะน้ำนี่ อึบต้องเลี้ยงเขา นาแซงพูนอยู่ทงใหญ่พูน นี่ชลประทาน มุดเด้อ
ไปยังน้อยนี่
โตคืออยู่ไกลกันกระโดดเลย หาจ้าป่านนี้หาตื่นหรือยัง <laughs> พักปอดเลยทุกคนอันนี้หากำจัดไม่ได้กระบอกเบิด
หา บ่แม่นเพิ่นไปซอยเวียกเขาเจ้าเก็บถ้วยเก็บจานเพิ่นบ่
ไปตามเบิ่งนี่แหละ ตัวสิขามเลยเฮ้ยเกือบเอาบุญตัว
เอาสิปลดเกิบเฮ้ย
ปลดแม่เกือบเอาบุญสิขาด
โพดแล้ว
<laughs> โดดเลย ตึม
คลิปนี้แบบ อันนี้ไป
โหดอยู่
ย่าง
ไป
อันนี้นั่นเป็นทางย่างไปโรงเรียนเนาะ ย่างไปโรงเรียนตอนประถมเนาะเอิ้นหล้าน้อยเนาะ
แมน
นี่เนาะก็สิย่างกันไปแบบนี้เลยได้กับบ่ได้ดีปานนี้ส่ำใดดอก
<laughs>
ก็สิประมาณนี้เลยหนทางไปโรงเรียนหั้นนะ
เบิ่งเลย แบบนี้แหละเฮาไปกว่าจะจบก็ได้
กว่าสิ อ้ามีคนหอยจูบ
ใช่เฮ้ย
สองหน่วยซ้ำ
เอาเลยแม่นบ่
อืม
โลแพงเติบได้เอา
เอ้าเป็นเป็นนั่นเลยนะ
จะมาสร้างว่าวบาทนี่
เป็นธุรกิจเลยนะเว้าหยังออกไปก็ได้
นี่จ้ะ ฮอดแล้วเฮือนเสาหา เพิ่นอยู่ผู้เดียวทุกคน เลยตู้หาให้แน่ ยามเพิ่นบ่อยากปากเนาะ
เออเบิ่งย่างไปเบิ่งก่อน
หามันก่อน
เพิ่นปิดอยู่ด้านหลังบ้านนะ
ปิดปิด
คันออกแล้วออกทางใดล่ะ
ทางพี่
เออ เพิ่นอยู่ผู้เดียวทุกคน
ป๊าด นางเอกของเรานี่
ใส่กะหอยขอคนละ
อันนี้
หา
ของ
พี่น้องเราแหละ
ตัวยากๆจักหน่อยเนาะพี่น้อง
กะหอยบาท ตัวกะหอย
เออ
โอ้ย
นัดกับเพิ่นแล้วบ่ได้มามื้อน่ะนัดใหม่
โอ้ยโคตรแน่หล่ะเอ้ย
หือ
ข่อยก็ว่าอยากมาจ้ะมึงแน่ข่อยกันแย่งเถ่าโถแล้วข่อยกัน มันหมุกมันมัดแล้วข่อยก็ได้
อืม เปิดเบิ่งได้ไหม อยู่บ่
ไปเลยแหละ ไปแหละไปถูกๆครับมันขาย
ยังอยู่บ่
ตะวันยัง
ยังอยู่บ่ตีสามขาดแล้ว
เฮ้ยยังทันได้ไป
ออกมาเลยแม่เขาถ่ายอยู่นอกเด้อ
โอ้ยล่ะอีสนนี่แล้ว
เอาสินไหมมา ให้
ล่ะเอ้ย
เอาสินไหมกับเสื้องามมาให้ลูกไว้ ถ่ายอยู่นอกเด้อ
อันนี้นะข้าวสารซื้อนะ
อืม
บอก
อืม
นี่
มันมืดแน่เด้อทุกคนบ่เห็นเพราะว่าเราบ่มีไฟฟ้าเด้อ
นี่แหละความถูกความยากล่ะเอ้ย
โคตรเนาะ
ต้องแปลงให้มันกับบุคือเก่าแล้ว
เจ้าไปหาเฮาเด้เฮาก็เอามาให้เด้
อืมลูกกับแม่
ลูกไว้
เราก็มาถูเงินถูเงินได้
เด้เฮือนเพิ่น
โอ้บัดซะเราก็เห็ดอยู่บัดซะแบบบัดซะมันก็
สภาพเพิ่น อืม
ไปเลยนะ
อืมลูกทำไมเออหาสินใหม่งามเด้ลูกมาเบิ่งไว้
นี่ลูกแม่ล่ะ
ลูกบ่
เอ้ยลูกแม่ลูกแม่ล่ะลูกแม่นี่ค่ะแม่ล่ะเอ้ย
บัดนี้ <laughs> ดราม่าให้ทุกคนแบบเราเราไปหาเฮามื้อนั้นนะแล้วเฮาอั่นแล้วเฮาแบบ
เราจะไปแล้วก็เพิ่นว่าว่าแม่ผู้ใดบ่ให้เฮ็ด
คาเวียกหั้นนะ คาเวียกแล้วบัดนี้เราเฮาฟ้าวไปเวียกแฮงเราบ่ได้เอาให้เพิ่นเฮาเลยว่าเออมื้ออื่นเด้อโอเคๆเพิ่นว่าต้องมานั่งฟังเสียงเพิ่นไห้จักคราวซะก่อนเนาะเพราะว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นเป็นแนวนี้เด้อทุกคนแบบเพิ่นค้อยหั้นนะ
มันซึ้ง
เพิ่นบ่มีพ่อมีแม่แล้วก็
อยู่คนเดียว
อ้ายน้องก็บ่อยู่อยู่คนเดียวเรือนหลังบักใหญ่ได้เด้แล้วเพิ่นค้อยบัดนี้ไห้แล้วถ่ายเพิ่น <laughs> ระงับสติอารมณ์จักหน่อยหนึ่งก่อนเฮาสองคนก็
เฮาก็สินั่งท่าอยู่นี่ก่อนจักหน่อยแนวใดเฮาก็ได้ลงทุนมาแล้วเฮาต้องเฮ็ดเฮ็ดภารกิจให้สำเร็จเนาะ
ย้าน แม่น แม่นโอเคจักหน่อยเราก็คือสิออกมา
เดี๋ยวให้เลาเซาไห้ก่อนเฮาจั่งสิเข้าไปหาเลาอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
โดยแม่นแล้ว ทุกคน ตอนนี้ท่าอยู่หน้าเรือนเพิ่นเนาะบ่รู้ว่ายามใดเพิ่นสิออกมาเพิ่นยังไห้สะอึกสะอื้นอยู่สะอึกสะอื้นทื่นท่วงเอาใจยากหน่อยหนึ่งได้สาวโสดเฮาก็บ่ได้แม่นสิมาซูซี้อิหยังเลาดอกเฮาก็แบบอยากมาช่วยเหลืออิหยังหั้นนะเพราะว่าเพิ่นก็ขอความช่วยเหลือไปหาหล้าน้อยซี้นะเฮาก็เลยมาเพราะว่าเฮาก็บ่จักอารมณ์ใจเพิ่นดอกเฮาก็ซ้อมๆไปฟังไป
สมัยยังน้อยๆก็เรือนเพิ่นนี่แหละจุดเด่นบ้านนาวางเนาะ
อืม
ก็สิเป็นหลังใหญ่แล้วก็สมบูรณ์แบบกว่าหมู่ว่าซั่นซะแต่คราวคราวสมัยอั่น
อืม เพิ่นรุ่งเรือง
คราว ย่างย่างลัดธงมาโรงเรียน
อืม
โรงเรียนประถมสมัยสมัยกี้หั้นนะก็สิแม่นเรือนเพิ่นนี่แหละ
มุดขึ้นบ่ยอมกินแก้เซ็งได้ไป
หาไม้ก่อนเฮ้ย
<laughs> หาไว้ไว้ๆเครื่องนุ่งนี่
มันคือเข้ากับเจ้าแท้บ่
เด้ถ่ายรูปนี่เด้มาเลือกมึงเลยเลือกมึงดูเอาตัวใดบ่เอาตัวใดบอกดูเด้สินึ่งข้าวบ่เดี๋ยวนี้
ไปหา
บ่ชั้นนี้หนึ่ง
เออ
บ่ได้หนึ่งบ่ได้หนึ่งบ่ได้หนึ่งถือว่าจะถือบ่ได้หนึ่ง
มักบ่มักบ่ เออขึ้นมานั่งพี่เอ้อฮะขึ้นมานั่งพี่ไว้มาเลือกเธอละโตไว้ไว้ขึ้นมานั่งพี่เจ้าสินุ่งได้อยู่บ่เฮากับเจ้าคือต่างกันแท้งามบ่แล
ลงได้ขยายขอเนาะ
สินใหม่ดะนี่น่ะ
ไม่แท้
ขึ้นมานั่งพี่เฮาเลือกเบิ่งเสื้อนะมีแต่ผืนงามๆไว้ขึ้นมานั่งพี่เอ้ย
คิดแล้ววันนี้
ไปใดนึ่งข้าวบ่ไปเฮาสิไปเบิ่งยามนึ่งข้าว
คิดแล้ว
หนึ่งเพลงนอนถือไว้จากกลางคืนพูดนี่
โอ้โห
บ่ได้ออกไปเมืองนอกเขาบ่ได้ไปสายคืนบ่ได้ไปสาย
บ่
รำวงเด้ไปเต้นนำเขาอยู่บ่
เออ บ่ได้ไปไปจะมือชื่นพูน
เออ
ว่านี่ก็บ่ได้ไปนอนนะมือ
บ่
มุดพึ่งให้เราเบิ่งดูมุด
เออนอนในตารางเฮือน
อืม
เฮาก็สิเอาเสื้อให้กัน
นอนนะบ่ได้ไปสายวานนี่ก็บ่ได้ไปสายเออ
ไปหาเบิ่งก่อนเพิ่นเพิ่น
บ่บ่ได้เป็นหยังบ่แดงบ่เดี๋ยวนี้
บ่
อืม
เพิ่นสิมักบ่
อืมจิกออกแล้วมุด
เอาออกทางนี้ซะเฮ้ย
นี่อันนี้มันเสื้อนวมกันหนาว
อือเสื้อนวมกันหนาวสหาเอ้ย
งามโอ้งามโอ้นี่พึ่งเอาปิ้นทางนั้นอันนี้เสื้อนุ่งไปใส่บาตรนะคะ
นี่ ไปใส่บาตรเนาะ
เออ
เด้เราแฮ่งเป็นคนแบบลงวัดลงวาแท้ใดเอิ้นละน้อยเอ้ย้
เออเราหุ่นดีได ฮะนะเรามักลงวัดแน่เสื้อเอาบุญนั่นนี่
เสื้ออาบุญนี่โอ้มีแต่มีแต่โตงามๆอันนี้ก็เด็ก
นี่มากว่ามักพื้นใด
นี่เขาเห็นแล้วเขามักแล้วเห็นแล้วใส่ดูได้นี่นี่
อืม
นี่นี่นะ
เจ้าไปหาเฮานั่นน่ะเฮาคาเวีย
เออแม่นอะไร
เฮามักเจ้ามักไปทำบุญ
เจ้ามักแบบไปใส่บาตรมันหยังนี่เราเฮ็ดเท่าใด
เห็นบ่
เวลาเห็น
เห็นแล้วเนาะ
เออเห็นทุกเทื่อ
งานใดเห็นคู่งาน
เวลาแบบอันนั้นน่ะก็น้อยเวลามีงานงานศพงานตายงานแจกงานหยังก็อย่าแบบลาวนี่แบบซอยเต็มที่แบบ
อืม ขาดเธอบ่ได
แม่น
้แม่นบ่
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
แม่น
ไปหาเจ้าอยู่กับ
ไปอยู่
ไป
ไผเดี๋ยวนี้
ไปเออ
เจ้าอยู่กับไผทุกมื้อนี้
อยู่ผู้เดียวเฮานี่แหละอยู่ในเฮือนนี่แหละ
ผู้เดียวเออไปใส่เบิดตุ้มแหล่เด้ไปใส่
เออ ฮะ ไอ้แหละไปอยู่เชียงลง
เออมันก็โทรมาอยู่บ่
อืม
บ่จะไปโทรไปโทรในบ้านนำหง
บ่โทรเลย บัดสิบัดกินฮอดมันทันใด
อืม
เออสิ้นน่ะ
มักอยู่ถ่ายรูป
มาไผฮู้
เพิ่นมักถ่ายรูป
เออ
อืม
สวย
เออมุมงามได้หมดเลย
เราก็งามเด้อน้อยเอ้ยมุมนี้มันได้เด้แสงมันลง
เออ เออแสงมันลงเนาะ
งามเพิ่นงาม
เออแม่นเลย
เราให้เบิ่งจักโตนี่ดูเสือน่ะ
เอาตัวใด
ไป
อ่ะหมดนี่แหละหมดนี่นี่หมดนี่
ลองตัวใด
สิ้นไหมนี่น่ะเออหาเขาซื้อจากกี่เขาเลยได้เขาตำแล้วเอามาให้เฮาเลยได้ไหมนี่
อืมเพิ่นมัก
เอ
ค่ะสิ้นไหมนี่
อ
แต่เฮานุ่งนุ่งแล้ว
เสือเหลียงนั่นนั่งนั่งนงตัวหนึ่งเสือเหลียงนั่งนงตัวหนึ่งเลย
เสื้อเหลียง
อืม
เสียมือมามือไปเห็นงานมันมาตั้งเห็นงานเห็นงานมา
เออ
นุ่งอยู่
เออเออเอออยู่ผู้เดียวเนาะหาเนาะไปอันนั้นไปไปนึ่งข้าวไป
มื้อหน้าเด้อเฮามื้อหน้านี่เจ้าเก็บหอยมาเด้อ
อืม
เดี๋ยวจูเฮาสิมาถ่ายให้เจ้าอีก
ไปเอาเอามาลาบ
เอาเท้าวะ
อยู่ไสเท่าน่ะ
เออเอาเท้าวะ
กูไปเอามาให้อืมอันนั้นอะไรให้ชาทิพย์วันนั้นในหลายบุตรเทา
ละผมให้เบิ่งแน่
เออไปว่าเท่ามากิน
อยู่ทุ่งเฮาพุ่นบ่
ผู้น้องปือผู้หนองเท่าหนอง
เออ
อืม
เท่าหนอง
คักแล้วเนาะเฒ่าเนาะ
เออเท่าหนอง
อืมๆ
กินอยู่จังใดนี่นึ่งข้าวกินเองบ่แต่ละมื้อ
อันหนึ่งกินเองข้าวซื้อกินเอง
ซื้อกินเองอีกนึ่งกินเองอีกเฮ็ดให้กินซ้ำแต่ละมื้อ
อืม อากินซีนเอามาจะไปงานบ่เลยซีนนะ
อืม
เออ
อัน
เวลาเอาเท้ามาลาบเองวะ
เออแล้วกระดังไฟเอามักชัวใส่ปลาแดกใส่มันพริกใส่แป้งนัวใส่
เออเออ
แล้วก็กินแหละ
แซ่บ
เข้าท่าเนาะเข้าท่าเนาะ
แซ่บ
อันมาเพิ่นกับเพื่อนหลังหนึงและสมัยแต่กี้เนาะ
เออ ตูนี่ เออไอ้เพิ่นนะเห็ดนี่นะไอ้เพิ่นมาเห็ดห่าน
อืม สะมายามมาตรงเฮียนยามใดก็แย่งโอ้ยอยากได้เฮือนแบบนี้เด้เจ้าของว่ะ
เออ
แล้วมาอยู่จ้ะ
อีหลีใด อีหลี
เพิ่นงามได้มื้อนี้
นี่ปิดตั้งล่างปิดตั้งล่างดิปิดตั้งล่างดิปิดตั้ง
เฮายังน้อยหั้นนะนะหา
เปิดเปิดให้เบิ่งหน่อยกว่า
ล่าง ไพ่ไม่ได้ไม่ได้เปิดจะเถื่อไพ่ผ้า
ไว้
มัดไว้ปิดไว้
ยามกลางคืนเนาะ
ปลาเขาทางนั้นก็ได้ปะ
ย่านกลางคืนนะย่านกลางคืนนี่นะเออปิดไว้
เออเออเออ
ปิดไว้กลางคืน
เพิ่นเป็นสาวเพิ่นเป็นสาวโสดเพิ่นกลางคืนแล้วเพิ่นย้าน
อืมปิดไว้ บนย่านปิดไว้จะซื้อย่างนอนตั้งล่างเลย นอนข้างล่างเลย
อืม
อืมสบายเพิ่นน่ะเพิ่นใช้ชีวิตแบบสบายสบายแท้ใด
เพิ่นเออแบบสาวโสดอยู่สบายกินสบาย งานการทำงานจะต้องมีเพิ่นเด้อจ้า
เออเพิ่นนี่ก็น้อยเต็มที่
เพื่อน
เออไปดังนี่นี่แล้วพายทานอยู่นี่นี่นี่
กับงานแท้ใด
หึ
ทานอยู่นี่นี่นี่
ทานอะไร
ต้องทานหนึ่งเข่านี่ทานเดี๋ยวดังไปก็ดังในตาราง
เออ สบายปะโทอืม
อืม
กินแบบกินอยู่สบายแบบสาวโสดเลยเนาะ ไปเขาแน่นี่เพื่อน
ดังในตารางนี่ในในตารางเฮือนนี่
เพื่อนเพิ่นกำลังไงโอ้ทุกคน
แล้วก็นอนห่มห่ม
อืมเปิดหน้าต่างให้แน่เป็นห่วงอะฮะ
เออเออเปิดก็เปิดเปิด
อ้าวมื้อหน้าเจ้าเกิบมาให้เด้อ
ฮะ
เอาบ่เกิบมื้อหน้าเจ้ามาให้
เอาก็จะเกิดก็ชื่อครูหนึ่ง
ใส่
เกิดเนี่ยเกิดล่างตะวันนี่ผู้ล่างเลยล่างตะวันนี่ผู้เกิด
ยังกินได้อยู่บ่นี่
บ่นั่นจะมาล่างนั่นจะไปล่างอยู่
บ่เออลอยสิกินอยู่ซะดอก
นั่นเอาไปล่างอยู่
เอ้ยน้อยมะม่วงเพิ่นมีเลยน้อยเอ้ย
อย่ากินเด้อมันสิเจ็บท้องเด้ออันนี้เด้อ
เออเออบ่กินนั่นเจ็บท้อง
นี่
มันเลยฝากเงินมาซื้อหายฝาก
เราฝากมาทุกเดือนบ่ไอ้เด้
เอาไปน้ำอือหงแล้วหงแล้วไปหนองบกแล้วเอาฮ่าฮ่าฮ่าจะเข้าไปเอาเงินน้ำอือหงแล้วก็เอาใหายเธอหาพันเธอหาหาที่พัน
อืม
อืมนี่คือฝากไว้ทางทางนั้นมี
อืม
อืมฝากว่าทางนั้น
แต่ทางนี้ ทางนี้เจ้าสิใช้มีแต่เจ้าเข้าไปเอา
เออเขาไปเอาน้ำมือหงมาไว้ใช้เพิ่นเป็นงานนะเขาไปเอาน้ำมือหงมาใช้อะนะไปเอาน้ำเรามาใช้
เออ แม่นแม่น
มีแฟนแล้ววะ
แม่น เขิ
มีแฟนละ
น
<laughs> บ่มีป้าเลยมีผัวประของมีสามคนเลย
มา อ้า
นะผัวคนไทยผัวคนไทยแม่เนี่ยผัวคนไทย
ผัว เออสามผัวคนไทยบ่สามโดยโอ้
อืม
ผัวคนไทย
อันอยากอยากมีแฟนใหม่อยู่บ่
บ่อยากมี
เอออยากเป็นสาวโสดสิเนาะ
<laughs> เออ
สบายว่ะ
โอเค
อืมสบาย
บนอยู่บนนอนเพิ่นก็ประมาณนี้สาวโสดโอ้ไปออกวันนี้ไปเอาพี่เฮาสิกลับเลยเด้อวันนี้เด้อ
เออเออมะม่วงอะบ่
ม่วงบ่เออคันให้ก็เอาเลยเนาะ
ไปไปเบิ่งป้าไปเอาป้า
เอาของตอนมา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 เอาให้แน่
เอาจักหมากช่องหมากเมื่อ
เอาจักหมาสองหมา
กินกับแก้วนี่นะ
มาเอาให้ได้ไหม
<laughs>
เรียนเพิ่น
เพื่อนเพิ่น
อารมณ์ดีอยู่
หลังใหญ่
ไม่ซ้ายออกม่วง
เล่ต้นมะม่วง
ฮะมาต่อยให้แล้ว
มันจะเอาไม้แม่ไหนนี่บุญจ้ะ
จ้ามาพี่ อ่ะเอาเพิ่นเอามะม่วงต้นหัก
เพิ่นมีของต้อนเลยนี่
หักอันนี้แหละบนมุดเก็บได้แหละเอาอันนี้แหละมะม่วงเราอะโอเคขอบใจเด้อ
เออ
อ่าขอบใจหลายๆเด้อหาเด้อ
ขอบใจของต้อน
อืมอืม
ขอบใจของต้อนอยู่ดีมีแฮง ให้มีสู้มีแฟนไวๆจังบ่ได้อยู่คนเดียว
ใส่สุดงามๆไปบุญแล้วบัดนี้เด้อ
เพิ่นก็อารมณ์ดีได้อารมณ์ดีแท้ได้
อืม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  นี่ก็ไปฟังไปก็อีไปไปไปก็อีขวัญไปเอาเท้ามาลาบ
อืม
จนว่าก็ไปอีแล้วนี่
อืม เออ
อืม
ไปหนองเอาไปเอาเท้าเท้าเป็นเหงา
โอเค
เพิ่นหากินเก่งเพิ่
เป็นเหงาอยู่
อืม
เป็นเหงาเป็นเหงาอยู่
นหากินเก่งเนาะเอื้อยเฮาเพิ่นหากินเก่งข้างเฮือนข้างทางก็มีปูมีหอยโอ้
หอย
หน้าอุบานี่หน้าเขา
ธรรมชาติ
หอยเต็มเลยอยู่นี่
หอย
โอ้
หอยจูบทุกคน
หั้นนะ
กลางคืนไม่ได้หาจังเดียวไม่ได้หากลางคืน
นี่หอยจูบนี่กูปูกอดปอดอยู่นี่นะอ้าคักเว้ย
คืนไม่ได้หา
โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้หล้าน้อยพร้อมกับสาวมุดเด้อก็ต้องขอบใจทั้งเจ้หาหลายๆที่เพิ่นเปิดบ้านให้เกือบบ่ได้เข้าซั่นตัวทุกคนก็คือมื้อนั้นน่ะก็คือมีเรื่องอยู่ว่าเพิ่นเพิ่นไปขอเพิ่นไปไปไปขอความช่วยเหลือจากหล้าน้อยคือ
เงยแล้วเบิ่งโพด
สิ้นหั้นนะแล้วหล้าน้อยก็เลยเอามาให้เพิ่นทั้งสิ้นทั้งสุดอิหยังนี่ให้เพิ่นไว้นุ่งไปบุญไปทานเพิ่นว่า
ผู้อยากให้ก็อยากให้อยากให้เฝ้าเพิ่นชั่วโมงปลายเนาะ
อืมแม่นแหละ แม่นแล้วมื้อนี้ก็เฮาก็ได้เป็นผู้ให้เพิ่นก็ได้เป็นผู้รับก็ต้องขอบใจหลายๆเด้อหาเด้อ
เฝ้าเพิ่น เพิ่นก็มีของต้อนเฮาคือกันเด้
เอออืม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 
แม่นใช้มือของต้อนนี่
หมากม่วง
โอเคขอบใจหลายๆ
ขอบใจหลายๆเด้อ
คลิปนี้จะเฮาทุกคนต้องขอตัวไปก่อนเด้อไว้พบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายไปมุดมื้อกลับก่อนเด้อฮะ
เออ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 
กลับก่อนจ้าบ๊ายบายบ๊ายบายแน่